วุฒิโรจน์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
อันนี้คุณมาทำอะไรที่กองบัญชาการสอบสวนกลาง
วันนี้มาขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่สอบสวนกลางครับ ที่ช่วย ส่งฟ้องสำนักงานอัยการจังหวัดกบินทร์บุรี ตอนนี้ขึ้นสืบแล้วครับคู่กรณีให้การรับสารภาพแล้วครับว่าคู่กรณีเนี่ย ปลอมแปลงเอกสาร โอนที่ดินของผมไปจริงๆครับ
เขาไปรับในศาลเหรอ
ไปรับที่ศาลครับ
โดยที่คุณมาร้องให้ตำรวจกองปราบทำคดีตั้งแต่ปี
ตั้งแต่ปี ต้นปี 2564 ครับ
2564แล้วก็จนมีความเห็นสั่งฟ้องหรือไง
มีความเห็นทางตำรวจกองปราบมีความเห็นสั่งฟ้องทางอัยการจังหวัดกบินทร์บุรีสั่งฟ้องหลายข้อหาเลยครับ กับคู่กรณีครับ
ในเรื่อง
เรื่องโกงที่ดินครับเรื่องโกงที่ดิน
ตลาดอะไรที่คุณเคย
ที่ ตลาดไทยประคองนะครับ
อ๋อ ก็ตั้งแต่ก่อนที่คุณมานอนขวางรถหน้ากองปราบใช่ไหมนั่นน่ะ
ครับครับตอนนั้นยังเงียบอยู่ครับ2 ปีแล้วก็เงียบครับจะมานอนขวางที่หน้ากองปราบเนี่ย ทางตำรวจกองปราบถึงได้ส่งเรื่องสั่งฟ้องไปที่สำนักงานอัยการกบินทร์บุรีครับและอัยการกบินทร์บุรีก็ถึงสั่งฟ้องไปที่ศาลจังหวัดกบินทร์บุรีครับ
ก็ แล้วตอนนี้ได้ที่ดินคืนหรือยังเนี่ย
ตอนนี้อยู่รอฟังคำพิพากษา ครับ อยู่ระหว่างสืบยังสืบไม่เสร็จครับเพราะสืบ9 วันเพิ่งสืบไป3แต่คู่กรณียอมรับสารภาพว่า ได้มีการปลอมแปลงเอกสาร และ โอนที่ดินไปจริงๆครับ
ก็น่าเชื่อว่าผลน่าจะเป็นบวกกับคุณนะเนี่ย
ขอบคุณมากๆครับผมต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่กองปราบทุกท่านเลยครับที่ช่วยให้ความเมตตาช่วยเหลือ ให้ผมได้ที่ดินแปลงนี้คืนครับขอบคุณมากครับ
เห็นบอกได้ เอกสารสำคัญมาเลยทำให้คดีของคุณ
ทะลุทะลวงไปเลยครับ
อ๋อ เป็นหนังสือสัญญา
จะซื้อจะขายตั้งแต่เริ่มแรกเลยครับที่ เจ้าของข้าวเกรียบกุ้งฮานามิให้ความเมตตาส่งมาให้ที่ศาลกบินทร์บุรีครับ
อันนี้ก็เป็นเอกสารที่
สำคัญที่สุด
หลักฐานสำคัญที่ยืนยันว่า
ผมเป็นเจ้าของที่ดินตัวจริงครับ
โอเค
เรื่องที่โดนกลุ่ม ตำรวจที่สภ.กบินทร์บุรี และเจ้าหน้าที่ที่สำนักงานอัยการจังหวัดกบินทร์บุรีที่รวมกันกลั่นแกล้ง
เป็นไงไหนเล่ารายละเอียดให้ฟังหน่อยเป็นยังไง
อ๋อคือเรื่องของผมเนี่ย เกิดขึ้นตั้งแต่ ปี เริ่มมีคดีความตั้งแต่ปี 2556 ที่สภ.กบินทร์บุรีครับ คดีนี้ที่ข้าพเจ้า ไปแจ้งความที่สภ.กบินทร์บุรีตั้งแต่ปี 2556
แล้วยังไงแจ้งความเรื่องอะไร
ปัจจุบันนี้แจ้งความแล้ว ปัจจุบันนี้คดี ได้หมดอายุความไปแล้วโดย หลังจากแจ้งความไป 9 ปีครึ่ง ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สภ.กบินทร์บุรีก็ได้ส่งไปที่เรื่องไปที่สำนักงานอัยการ ในคดีของข้าพเจ้ามีความเห็นสั่งไม่ฟ้องทางคดี แต่สำนักงานอัยการกบินทร์บุรีมีความเห็นสั่งฟ้องสั่งให้ เจ้าหน้าที่ ตำรวจที่สภ.กบินทร์บุรีนำตัวผู้ต้องหามารับทราบข้อกล่าวหา แต่ ทางตำรวจสภ.กบินทร์บุรีไม่สามารถนำตัวผู้ต้องหามารับทราบข้อกล่าวหาได้เพราะว่าผู้ต้องหาได้หลบหนีไป จนทำให้คดีหมดอายุความครบ10 ปีทำให้เขาเจ้าได้รับความเสียหายเป็นเงินจำนวนหลายล้านบาทมากเกี่ยวกับคดีนี้ ครับ แล้วก็ยังมีคดีอื่นๆอีกหลายๆคดีหลังจากนั้นช่วงประมาณปี 63 ที่ข้าพเจ้าถูกยึดตลาดสดไทยประคองที่อำเภอกบินทร์บุรี ก็ได้ ไปแจ้งความที่สภ.กบินทร์บุรีหลายคดี แต่ ปัจจุบันนี้ทุกคดีก็ยังเงียบอยู่ ไม่ได้รับการตรวจสอบหรือไม่ได้รับการ ใดๆทั้งสิ้นก็ยังอยู่ที่เดิมครับเงียบสนิท ส่วน คดี ต่างๆที่ คู่กรณีของข้าพเจ้ามาแจ้งความเนี่ย ได้รับ ผลตอบรับดีมากข้าพเจ้าตกเป็นผู้ต้องหาทุกคดีโดนสั่งฟ้องทุกคดีไม่มีพระรอดสักคดีเลยครับทั้งที่แจ้งความกับร้อยเวรพนักงานสอบสวนคนเดียวกัน เรื่อง คล้ายๆกัน แต่ก็ไม่รับการดูแลได้ไม่รับการตรวจสอบคดีใดๆเลยจนถึงปัจจุบันนี้ ทำให้ข้าพเจ้าได้รับความเดือดร้อน จึงได้มายื่น หนังสือขอความเป็นธรรม และร้องเรียนที่ สำนักงานตำรวจแห่งชาติกับท่านผบ.ตร.ท่าน กิตติรัตน์ พันเพชรครับ
คุณรู้สึกว่าคุณถูกกลั่นแกล้งไง
ใช่ครับ
ไม่ได้รับความเป็นธรรม
ข้าพเจ้าถึงรู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมเลยครับ
อ๋อ
ในทางคดีความครับ
มีความจำเป็นที่ต้องมาพึ่ง
พึ่งขอความเมตตาจากทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ
ครับ แล้วเรื่องเกี่ยวกับที่ดินน่ะต้นเรื่องของอันเนี้ยมันเป็นยังไง
เกี่ยวกับที่ดินคือที่ดินเนี่ยมีอยู่ สองแปลง ที่ดินที่ตลาดไทยประคองคือหนึ่งแปลงเนี่ยอยู่ระหว่างตอนนี้กำลัง อยู่ที่ในชั้นศาลครับ กำลังสืบอยู่ ซึ่ง สืบทั้งหมด 9 วัน 3 วันแรกเนี่ยคู่กรณีได้รับสารภาพเลยครับว่าได้ปลอม ใช้เอกสารอันเป็นเท็จ ปลอมแปลง และโอนที่ดินของข้าพเจ้าไป รับสารภาพที่ชั้นศาลแล้วครับ แต่ยังเหลืออีกหนึ่งคดีที่ อดีตนายพลตำรวจ ที่ยึดตลาดของข้าพเจ้าไปกับกลุ่มตำรวจ หลายนายที่ยึดตลาดของข้าพเจ้า ตอนนี้เรื่องก็ยังอยู่ที่ กองปราบปรามกรุงเทพอยู่ครับ
เห็นเมื่อเช้าแวะไปที่
ซึ่งระยะเป็นระยะเวลาปีนี้เข้าปีที่ 5 แล้วครับ
ครับ อ๋อสู้กันมานาน
ครับผม เพราะคู่กรณีเราเป็น อดีตนายตำรวจชั้นสูงก็เลยทำให้คดีนานนิดนึงครับ
ครับ เห็นเมื่อเช้า ว่าเข้าไปที่กองบัญชาการสอบสวนกลางเหรอฮะ
ครับ
แวะเข้าไปไปทำอะไรครับ
ใช่ครับ อ๋อผมเข้าไปขอบคุณเจ้าหน้าที่ ตำรวจกองปราบที่ช่วยดำเนินคดีเกี่ยวกับ ที่ดินด้านข้างๆของตลาดไทยประกองที่ตั้งอยู่ที่อำเภอกบินทร์บุรี คดีนี้ซึ่งคู่กรณีได้รับสารภาพในชั้นศาลแล้วว่า ได้ใช้เอกสารอันเป็นเท็จโอนที่ดินของข้าพเจ้าไปจริงๆครับ
เดินไปเลย เข้าไปเลย
อ๋อเรื่องพอดีร้องเรียนเจ้าหน้าที่ตำรวจ กับเจ้าหน้าที่สำนักงานอัยการจังหวัดกบินทร์บุรีครับ เกี่ยวกับเรื่องที่ข้าพเจ้าโดนกลั่นแกล้งแล้วโดนยัดคดีหลายคดีเลยครับ ตั้งแต่ปี 63 จนถึงปัจจุบันครับ
แกล้งยังไงบ้างคะ
ขอแค่อีกครั้งนะครับยังไม่ค่อยได้ยิน
กลั่นแกล้งยังไงบ้าง
คือในคดีเนี่ยข้าพเจ้าโดนยึดที่ดินไปจากการที่ไปกู้เงินนายทุนมา นายทุนมายึดเงินมายึดที่ดินข้าพเจ้าไปอีกและข้าพเจ้ายังโดนแจ้งข้อหาบุกรุก ลักทรัพย์ ทำให้เสียทรัพย์ครับส่วนใหญ่จะเป็นข้อหาประมาณนี้บุกรุกลักทรัพย์ทำให้เสียทรัพย์ ทุกเคสโดนอย่างนี้หมดเลยแต่ ส่วนที่ข้าพเจ้าก็ ที่ดินพวกแปลงพวกนี้ข้าพเจ้ายังอยู่ในที่ดินอยู่และอยู่มาโดยตลอดอยู่มาตั้งแต่ก่อนจะมีเรื่องก่อนจะกู้ยืมเงินกันจนถึงปัจจุบัน ก็หลายๆแปลงก็ยังอยู่แต่ยังโดนคดีอยู่ครับ
เราได้มีการติดตามยังไงบ้างคะ
อ๋อคดีของข้าพเจ้าไม่มีการติดตามแต่คดีของคู่กรณีนี้ข้าพเจ้าเป็นจำเลยทุกข้อหา ส่งฟ้องทุกคดีครับ
แล้วในส่วนของคนที่กลั่นแกล้งเราที่เราได้ดำเนินการยังไงบ้าง
เขายังไม่ได้เคยมารับทราบข้อกล่าวหาสักรายเลยครับ ก็คือเงียบคู่กรณีของเราเงียบแต่ส่วนที่เราเป็นจำเลยเนี่ยโอ้โห เราโดน อัยการสั่งฟ้อง แทบทุกคดีครับ
ได้ไปติดตามทางเจ้าหน้าที่ไหมคะว่าทำไมถึงยังไม่เรียกมาหรือว่าอะไรยังไง
อ๋อไปติดตามมาตลอด4 ปี ตั้งแต่ปี63 63 64 65 66 67 68ติดตามทุกครั้งและแจ้งเจ้าหน้าที่ทุกครั้งด้วย แต่เจ้าหน้าที่ก็ ยกข้อประเด็นข้อกฎหมายขึ้นมา ที่ ทำให้ เราฟ้องอะไรเขาไม่ได้มาตลอดครับที่ผ่านมาครับจนคดีมันมาถึงจะถึงที่สุดแล้วเราได้หลักฐานเพิ่มเติมที่ค่อนข้างชัด ละเอียดชัดเจนมากๆเราก็เลย กำลังจะดำเนินการฟ้องร้อง ที่ศาลอาญาทุจริตกลางกับเจ้าหน้าที่กลุ่มบุคคลพวกนี้ทุกคนครับ ก็เลยทำให้เจ้าหน้าที่ที่สภ.กบินทร์บุรีตอนนี้ค่อนข้างจะ ตื่นเต้นนิดนึงครับ
แล้วเขามีกี่คนนะคะกลุ่มตอนนี้แล้วเป็นผู้มีอิทธิพลอะไรยังไง
โอ้เป็นผู้มีเป็นข้าราชการทั้งนั้นนะครับ ข้าราชการ ชั้นผู้ใหญ่ ของโรงพักทั้งนั้นเลยครับ คู่กรณีของข้าพเจ้าอะครับ แล้วก็ อัยการอีก หลายๆท่านครับแต่หลายๆท่านก็เป็นคนดี นะครับ ส่วนเจ้าหน้าที่อัยการที่เป็น ทนายให้เราเนี่ย แต่ก็อีกหลายๆท่านเหมือนกันที่ พยายามรวมกับตำรวจกลั่นแกล้งเรา หลายข้อหาเลยครับแล้วไม่ยอมตรวจสอบข้อเท็จจริง ย้อนหลังไม่ยอมตรวจสอบนะจะตรวจสอบแต่ที่ให้ข้าพเจ้าผิดอย่างเดียวอะ ไอ้ที่ย้อนมาก่อนที่ข้าพเจ้าถูกหรือข้าพเจ้าเป็นเจ้าของอะไรเงี้ยไม่ยอมตรวจสอบทั้งสิ้นเลยใดๆทั้งสิ้นจะสอบเฉพาะ ที่คู่กรณีดำเนินคดีกับข้าพเจ้าอย่างเดียวเลยครับ ทำให้ข้าพเจ้าไม่ได้รับความเป็นธรรม
ก็มีปัญหาหรือว่าขัดแย้งอะไรกัน
กับเจ้าหน้าที่ใช่ไหมครับอ๋อมีปัญหาครับเพราะคู่กรณีที่มาโกงที่ดินของข้าพเจ้าไปเป็น อดีตข้าราชการตำรวจ และเป็นตำรวจชั้นผู้ใหญ่ที่เคยเป็น เจ้าหน้าที่อยู่ที่นี่ครับ แล้วเขาก็รู้จักกลุ่มอัยการ หลายๆท่านครับ
นี่ก็อาจจะเป็นสาเหตุว่าคดีของเราไม่ทำอะไรให้เลยใช่ไหมเป็นการถูก
ก็คือกลุ่มตำรวจที่มายึดตลาดเราได้ไปข่มขู่เจ้าหน้าที่ที่โรงพักสภ.กบินทร์บุรีเลยครับทำให้เจ้าหน้าที่ โรงพักสภ.กบินทร์บุรีเกิดความกลัวเจ้าหน้าที่โรงพักสภ.กบินทร์บุรีเกิดความกลัวหรือเกรงใจอันนี้ไม่ทราบ เลยทำให้คดีของข้าพเจ้าเนี่ยไม่ได้รับการตรวจ สอบหรือไม่ได้รับการ ชี้แจงใดๆทั้งสิ้นครับ
วันนี้อยากให้ผบ.ตร.ดำเนินการยังไงบ้าง
ก็ข้าพเจ้าอยากให้ท่านผบ.ตร.ช่วยตรวจสอบ คดีของข้าพเจ้า ทั้งหมดที่สภ.กบินทร์บุรีครับ ช่วย หยิบขึ้นมา แล้วก็พิจารณาชี้เคราะห์และตรวจสอบหลักฐานต่างๆเนี่ย ให้ชัดเจนนะครับถ้าข้าพเจ้าผิดดำเนินคดีข้าพเจ้าเลยข้าพเจ้าจะไม่เถียงสักคำเลยข้าพเจ้าน้อมรับผิดเลยครับแต่ถ้าข้าพเจ้าไม่ผิดช่วยดำเนินคดีกับกลุ่มตำรวจกลุ่มนี้ช่วย ผมว่าอย่างพวกเนี้ยน่าจะ ต้องโดนลงโทษไม่ใช่ย้ายอย่างเดียวนะน่าจะไล่ออกจากราชการไปเลยนะครับ
แล้วถ้ามายื่นหนังสือผบ.ตร.แล้วไม่มีความคืบหน้าไม่มีอะไรสั่งการลงไปที่จะดำเนินการยังไงต่อ
อ๋อขณะนี้ทางทนายของเรากำลังจะทำเรื่องฟ้องศาลอาญาทุจริตกลางครับจริงๆเราไม่อยากให้ถึงขั้นนั้นเราไม่อยากให้กลุ่มบุคคลพวกนี้ เสียหายขนาดนั้น แต่ถ้าเกิดมาครั้งนี้แล้วไม่ได้รับความเป็นธรรมอีกก็คือคงจะต้องดำเนินคดีไปตามกฎหมายแล้วครับ
ยศใหญ่สุดนี่อะไรนะคะยศใหญ่สุด
ยศใหญ่สุดคือพลตำรวจโทครับ
ในพื้นที่เลย
อยู่ในพื้นที่เลยครับ พันตำรวจเอกนี่หลายคนพันตำรวจโทก็หลายคนพันตำรวจตรีก็หลายคนร้อยตำรวจเอกก็หลายคนครับ ข้าพเจ้าเนี่ยสู้กับตำรวจสัก20 นายน่าจะได้นะครับมีแต่ระดับโอ้โหทั้งตำรวจทั้งอัยการใหญ่ๆทั้งนั้นแต่ข้าพเจ้าสู้โดยข้าพเจ้าเพียงคนเดียวเลยครับกับความถูกต้องที่มีอยู่ในตัวครับและก็เอกสารต่างๆที่มีอยู่ ปัจจุบันเนี่ยคดีลุล่วงไปได้เยอะแล้วที่ข้าพเจ้า โดนกลั่นแกล้งครับคือขึ้นไปถึงชั้นศาลและได้รับการ ตัดสินหลายคดีแล้วครับ
มีโดนข่มขู่หรือว่าอะไรจาก
คือ ก่อนหน้านี้มีครับแต่หลังๆเนี่ยไม่มีแล้วครับเพราะว่า คือด้วยว่าคดีมันเกิดขึ้นมานานแล้วครับแล้วกลุ่มคู่กรณีก็เข้าไปยึดครองที่ดินของข้าพเจ้าอยู่ณตอนนี้ครับยังยึดครองอยู่ครับ ยังไม่ได้คืนให้ข้าพเจ้าครับแต่คดีก็อยู่ในชั้น ที่กองปราบอยู่ครับ
ลักษณะการข่มขู่ก่อนหน้านี้ได้เป็นยังไงคะเขาข่มขู่ยังไง
เขาจะขับรถติดตาม แล้วก็เข้ามา พยายามแบบคล้ายๆกับบอกว่า จะ เหมือนจะทำให้กลัวเกิดความหวาดกลัวอะไรพวกนี้ครับแล้วก็มีการโทรศัพท์ไปข่มขู่กับ ญาติๆของข้าพเจ้า โทรคล้ายๆกับชี้แจงว่า เดี๋ยวจะให้มาสอบปากคำที่โรงพักนะ ถ้าเกิดเป็นเรื่องไม่จริงเนี่ยเดี๋ยวจะถูกดำเนินคดีนะ นี่ก็คือลิ่วล้อของพลตำรวจโททั้งนั้นเลยครับทุกวันนี้พลตำรวจโทก็ยัง คือทุกวันนี้เขาก็อยู่แบบ ไม่ได้สบายใจเท่าไหร่ครับเพราะเรื่องมันมาถึงผู้ใหญ่แล้วคือทางเราเนี่ย ร้องเรียนไปที่หลายหน่วยงานในประเทศไทยและซึ่งตอนนี้ กำลังตรวจสอบอยู่ระหว่างกำลังตรวจสอบพฤติกรรมของพลตำรวจโทคนนี้อยู่ครับ
แล้วตอนนี้มีที่ยังกลัวยังอะไรอยู่ไหมคะ
อ๋อปัจจุบันไม่กลัวแล้วครับไม่มีอะไรน่ากลัวไปกว่านี้อีกแล้วซึ่งข้าพเจ้าบอกแล้วข้าพเจ้าเคย ผูกคอตายมาแล้วแต่ไม่ตายครับวันนี้รอดมาได้ถือว่ายังไม่ถึงที่ครับถือว่าต้องขอบคุณเทวดามากครับที่มีโอกาสให้ได้มา ต่อสู้และ มาจัดการกับกลุ่มบุคคล ต่างๆถึงกลุ่มข้าราชการตำรวจที่ ไม่ดีพวกนี้ครับถือว่าวันนี้ถือว่าโชคดีมากที่มีโอกาสได้จัดการกลุ่มตำรวจพวกนี้ให้ได้รับผลเวรกรรมที่เขาทำที่เขาก่อขึ้นไว้ เรื่องผมอยากจะกราบเรียนถามว่า พวกท่านที่มาโกงผมเนี่ย หรือมารังแกผมว่าถามว่ากลางคืนทุกคืนเขานอนหลับไหมทุกวันเนี้ยเขานอนหลับไหมครับ